สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่องกีตาร์สตูดิโอนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดนะคะในส่วนของสถานะนี้เลยนะคะก็คือสถานะอยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์นะคะคือตอนนี้หลายๆท่านนะคะยังคงอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะซึ่งหลังจากวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาหลายๆท่านนะคะก็เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะมาอยู่ในสถานะสีเขียวแล้วก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ยังคงค้างค้างเติ่งอยู่ในกับสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะคือวันนี้ต้าก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ยังคงค้างอยู่ในสถานะนี้นะคะหลังจากที่ยังคงรอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะว่าเราเนี่ยได้ทำงานอะไรนะคะเราทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะคะรวมถึงคนที่มีเจ้าหน้าที่นะคะได้โทรนัดหมายแล้วนะคะแต่ก็มีการคาดกันนะคะโดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรนะคะค่ะทางแนะนำของต้านะคะก็คือตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังแจ้งออกมาว่า เปิดนะคะช่องทางในการร้องเรียนนะคะให้กับประชาชนที่เดือดร้อนนะคะเกี่ยวกับเงินนะคะเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะก็รวมถึงคนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับผลกระทบเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะก็คือเปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งปกติก็เปิดอยู่แล้วแหละนะคะแต่คือเขาแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านอกจากสามธนาคารที่ทางกระทรวงการคลังแจ้งมาว่าให้ไปยื่นคำร้องร้องเรียนนะคะได้ที่สามธนาคารนะคะหากเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ธนาคารสามธนาคารทุกๆสาขาเลยนะคะคือก็สามารถที่จะเดินทางไป ร้องร้องเรียนนะคะได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นต้าก็ได้แจ้งให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ทราบอยู่แล้วนะคะก็มีหลายๆท่านนะคะไปยื่นคำร้องนะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมได้แล้วนะคะก็คือศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเราจะมีอยู่ที่อำเภอของเรานะคะซึ่งเข้าไปที่อำเภอนะคะมันก็จะมีในส่วนงานของศูนย์ดำรงธรรมนะคะที่รับเรื่องร้องเรียนนะคะความทุกข์ความลำบากนะคะเกี่ยวกับไวรัสหรือเกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะสำหรับคนที่ขึ้นสถานะบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะไม่ได้รับสิทธิ์ขึ้นตัวสีแดงเลยนะคะไปตรวจสถานะแล้วยังไม่มีการคืนสิทธิ์ให้เรานะคะให้ท่านไปยื่นคำร้องนะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอนะคะ เราอยู่อำเภอไหนให้เดินทางไปที่อำเภอนั้นนะคะแล้วหากเกิดว่าท่านอยู่ในตัวจังหวัดท่านก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องนะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้นะคะเขารับร้องเรียนนะคะให้ประชาชนนะคะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ดีมากเลยนะคะซึ่งต้าก็เคยไปร้องเรียนเหมือนกันนะคะหลายๆเรื่องนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะมาให้การช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะคะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะหรือเราคิดว่าทำไมเราเราคิดว่าเราต้องได้แน่นอนเงินเงินเยียวยาตรงนี้เพราะเราเดือดร้อนจริงๆนะคะแล้วเกิดว่าท่าน ได้รับว่าไม่ได้รับสิทธิ์ให้ท่านไปยื่นคำร้องนะคะร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะประจำอำเภอแล้วก็ที่ศาลากลางจังหวัดนะคะศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดนะคะหรือท่านสะดวกไปที่ธนาคารท่านก็สามารถเดินทางไปที่ธนาคารได้เพราะว่า หากเกิดว่าท่านอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะแต่ต้าคิดว่าทางธนาคารเนี่ยคนมันจะเยอะมากถ้าท่านต้องรอคิวนานนะคะแต่ถ้าไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็คนก็อาจจะไม่เยอะเท่ากับธนาคารนะคะแล้วก็น่าจะสะดวกที่สุดนะคะซึ่งจะมีแบบคำร้องให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะได้กรอกข้อมูลลงไปนะคะแต่ที่สำคัญเวลาท่านเดินทางไปนะคะให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปด้วยนะคะเพื่อความสะดวกในการติดต่อเกี่ยวกับงานราชการนะคะให้เดินทางไปในวันเวลาราชการนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ไปนี้ก็อาจจะหยุดนะคะให้ท่านเดินทางไปในวันราชการนะจันทร์ถึงศุกร์นะคะคือกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาตั้งแต่วันที่สิบแปดนะคะพฤษภาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะคะท่านสามารถไปร้องเรียนได้นะคะค่ะวันนี้นะคะต้าก็มาบอกข่าวนะคะมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะทั้งๆที่เรานะคะคิดว่าเราจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะเพราะเราก็เดือดร้อนจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังอยู่ในสถานะสีเขียวยังไม่ได้รับเงินนะคะก็รอนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบสองนี้นะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้รับเงินนะคะหากเกิดว่าใครอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะหรือรอนานแล้วนะคะก็สามารถที่จะไปสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้นะคะให้เขาเช็คตรวจสอบให้ว่าทำไมถึงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะท่านก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะคะหากเกิดว่ามันนานเกินไปนะคะ ไปได้ทุกอย่างทุกสถานะนะคะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความที่เราอยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะก็สามารถที่จะไปตามที่ต้าได้บอกเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาแนะนำนะคะมาบอกกล่าวเล่าต่อกันนะคะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่กำลังรอรับเงินเยียวยานี้อยู่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านได้รับเงินเร็วๆนี้นะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ